ย ท้องฟ้า ก้อนเมฆ เหมือนฝนมา อากาศดีค่ะ วันนี้ ตอนเช้า แสงตะวันสวยงามจังเลย เกาะตัวเป็นก้อน เหมือนฝนจะมาอีกแล้วค่ะทุกท่าน เมื่อคืนฝนตกค่ะ สดชื่นแจ่มใส มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าๆ อากาศดีค่ะ แสงตะวัน สวยงามค่ะ มีความสุขนะคะ กับบรรยากาศยามเช้า เลย ก้อนเมฆ ตอนเช้าๆ อากาศดีค่ะ แสงตะวัน สวยงามค่ะ ช่างไพเราะเหลือเกิน นกร้องรับกัน ไพเราะจังเลย บรรยากาศตรงหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน เช้าขึ้นมา ได้ยินเสียงนก ขับขานท้องฟ้า สวยงามจังเลย อากาศ สวยงามจังเลยค่ะ มองแล้วสบายตาสบายใจ มีความสุขค่ะ ก้อนเมฆเหมือนฝนจะมาอีกแล้ว วิวธรรมชาติมีความสุขนะคะ กับบรรยากาศยามเช้า อรุณเบิกฟ้า นกกาบินออกจากรัง ธรรมชาติ แสงตะวัน สดชื่นแจ่มใส มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ถึงจะเป็นวิวในเมืองก็สวยงามนะคะทุกท่าน อากาศดีค่ะ ตอนเช้า อากาศดีจังเลยค่ะ สดชื่นแจ่มใส มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อรุณเบิกฟ้า นกกาบินออกจากรัง ท้องฟ้า ก้อนเมฆ เหมือนฝนมา สดชื่นแจ่มใส มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ดูก้อนเมฆ นก ท้องฟ้า สวยงามจังเลย อากาศร้องรับกัน ช่างไพเราะเหลือเกิน อากาศดีจังเลยค่ะ ฟังเสียงนก ยามเช้า ชมแสงตะวัน ก้อนเมฆ อรุณเบิกฟ้า นกกาบินออกจากรัง อากาศดีค่ะ วันนี้ ตอนเช้า แสงตะวันสวยงามจังเลย มีความสุขนะคะ กับบรรยากาศยามเช้า ธรรมชาติ แสงตะวัน มีความสุขนะคะ กับบรรยากาศยามเช้า ตอนเช้าอากาศแจ่มใส สดชื่นจังเลย สวยงามจังเลยค่ะ มองแล้วสบายตาสบายใจ มีความสุขค่ะ ตอนเช้าอากาศแจ่มใส สดชื่นจังเลย อรุณเบิกฟ้า นกกาบินออกจากรัง มีความสุขนะคะ กับบรรยากาศยามเช้า ดูก้อนเมฆ นก อากาศดีค่ะ วันนี้ ตอนเช้า แสงตะวันสวยงามจังเลย ดูก้อนเมฆ นก สดชื่นแจ่มใส มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อรุณเบิกฟ้า นกกาบินออกจากรัง ท้องฟ้า ก้อนเมฆ เหมือนฝนมาอากาศดีจังเลยค่ะ เลย ก้อนเมฆ ร้องรับกัน ช่างไพเราะเหลือเกิน ธรรมชาติ แสงตะวัน เกาะตัวเป็นก้อน เหมือนฝนจะมาอีกแล้วค่ะทุกท่าน เมื่อคืนฝนตกค่ะ ถึงจะเป็นวิวในเมือง ก็สวยงามนะคะทุกท่าน อากาศดีค่ะ ตอนเช้า ฟังเสียงนก ยามเช้า ชมแสงตะวัน ก้อนเมฆเลย ก้อนเมฆ สวยงามจังเลย แสงตะวัน ยามเช้า อากาศดีมากเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านอากาศดีจังเลยค่ะ เหมือนฝนจะมาอีกเลย อากาศดีจังเลยค่ะ ช่างไพเราะเหลือเกิน นกร้องรับกัน ไพเราะจัง ช่างไพเราะเหลือเกิน นกร้องรับกัน ไพเราะจัง ถึงจะเป็นวิวในเมือง ก็สวยงามนะคะทุกท่าน อากาศดีค่ะ ตอนเช้า ท้องฟ้า ก้อนเมฆ เหมือนฝนมา สวยงามจังเลยค่ะ ธรรมชาติ แสงตะวัน สวยงามจังเลย แสงตะวัน ยามเช้า อากาศดีมากเลยค่ะ ขอให้ทุกท่าน สดชื่นแจ่มใส มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อรุณเบิกฟ้า นกกาบินออกจากรัง ก้อนเมฆเหมือนฝนจะมาอีกแล้ว วิวธรรมชาติ อรุณเบิกฟ้า นกกาบินออกจากรัง